สวัสดีครับ สวัสดีนานะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง FUN FISHING Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวแล้วก็ผ่ารอกสปินนิ่งนะครับของนี่ครับของค่าย G-MAX นะครับG MAX rampage นะครับนะครับ G MAX rampage รหัส RP 1000 นะครับผมสเปคคร่าวๆเนี่ยของรอกรุ่นนี้เนี่ยก็คือ ตัว body เนี่ยเขาบอกว่าเป็น High Strength นะครับ body นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนนะ High Strength นะครับ น่าจะเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ นะครับ แล้วก็ แผ่นเบรกเป็นคาร์บอน rack นะครับเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ลูกปืนทั้งหมด9+1สแตนเลสนะครับนะครับสแตนเลสลูกปืนสแตนเลส9+1นะครับคร่าวๆนะครับผมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น waterproof design นะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นระบบ กันน้ำอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็น ARC Light Spool นะครับ น่าจะเป็น spool แบบ ลักษณะของการทำให้มันส่งสายได้ดีขึ้นนะครับ รอบเกียร์จะอยู่ที่ 5.2 นะครับ มีรหัสของ X Protect ด้วยนะโห คุ้นๆไหมครับ รหัส X Protect <laughs> น่าจะอยู่ในรอกของ Shimano นะครับ รหัสตัวนี้นะ X Protect นะครับ นะครับ แล้วก็ เบอร์นะครับ เบอร์ของรอกรุ่นนี้ก็จะมีเบอร์ 1,000 3,000 5,000 นะครับ ผมได้เบอร์ 1,000 มานะครับ ก็ไปหาซื้อมานะครับ ก็รีวิวนี้ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทนะครับ ผมไปหาซื้อมาเองนะครับ แล้วก็กำลังเบรก 10 กิโลกรัมเลยนะครับ นี่นะครับกำลังเบรก10 กิโลกรัม สาย PE 1.5 เนี่ยได้ 180 เมตรนะครับ PE 2 ได้ 150 เมตร PE 2.5 ได้ 120 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะมีแขนรอกตัวรอกนะครับ แล้วก็ถุง ใส่รอกเป็นกำมะหยี่นะครับ ถุงใส่รอกเป็นกำมะหยี่นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมี นี่นะครับ อะไรนะครับ มีแผ่นรองใต้สปูน2แผ่น แล้วก็แผ่นกด ผ้าเบรก1แผ่นนะครับ แล้วก็ให้ประแจมาด้วยเลยนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นคู่มือไดอะแกรมนะครับ ก็ถือว่า อุปกรณ์ของแถมที่ให้มาค่อนข้างคุ้มนะครับนะครับ ให้พกประแจมานะครับ อะไรสำรองนิดๆหน่อยๆนะครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 บาทนะครับ 1,600 ถึง 1,700 บาทแล้วแต่ร้านนะครับผม ถุงผ้าเป็นกำมะหยี่นะครับ ตัวรอกนะครับ ก็ body ก็จะเป็นสีดำนะครับโรเตอร์เป็นสีดำแล้วก็ ตรง กาบท้ายก็เป็นสีเทานะครับเนี่ยแต่งสีเทานะครับ spool ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีฟ้านะครับนะครับ แล้วก็ตัว body นะครับผม ถ้าสังเกตดูดีๆในเนื้อของตัว body เนี่ยครับ เขาจะมีการยิงลายด้วยนะครับยิงลายเป็นเกล็ดมุกนะครับเกล็ดมุกพวก metallic นะครับสีออก ฟ้าฟ้าอมม่วงอมเขียวนะครับคือถ้าอยู่กลางแดดนี่น่าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับก็ body ก็ผมมองว่าเนี่ยนะครับเห็นชัดเลยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ body เขาจะยิงลายพ่นทรายแบบ ใส่เกล็ดเป็นสีๆมานะครับสวยงามนะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้สวยงาม งานรอบนอกก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับนะครับเสียงเบรกเมื่อกี้เสียงเบรกก็ค่อนข้างดังดี แขนหมุนก็เป็นแขนเกลียวนะครับสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นะครับเดี๋ยวผมใส่แขนหมุนดูก่อนนะครับ นี่ครับแขนหมุนนะครับ แขนหมุนก็ทำลวดลายมาสวยงามนะครับนะครับ ส่วนการหมุนนะครับการหมุนก็ ลูกปืนทั้งหมด9+1นี่ ก็ความลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับความลื่นนะครับนะครับ ความลื่นใช้ได้ ไม่ถึงกับว่าลื่นนุ่มเงียบนะครับ ความลื่นใช้ได้นะครับผม นะครับก็มีระบบลูกปืนกันตีกลับนะครับ แขนเกลียว คลิกเสียง เนี่ยผมว่ามันดังใช้ได้เลยนะ นะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิกเสียงกันหน่อยนะครับว่าดังประมาณไหนนะครับ ครับก็ถือว่าดังโอเคเลยนะครับค่อนข้างดังเลยนะครับดังออกแหลมๆเสียงแหลมๆแน่นๆนะครับนะครับเดี๋ยวไปดู น้ำหนักรอกกันหน่อยนะฮะน้ำหนักรอก นะครับน้ำหนักรอกของรอกรุ่นนี้นี่ผมชั่งได้207กรัมนะครับ207กรัมก็ถือว่าโอเคเลยครับน้ำหนักนะครับค่อนข้างเบานะครับ แขนหมุนก็ เป็นอลูมิเนียมนะครับผมเป็นแขน robot อลูมิเนียมนะครับตรงนี้ก็เซาะร่องทำสีนะครับสวยงามนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ knob นะครับก็จะเป็น knob โฟมอีวานะครับผม knob โฟมอีวานะครับ แขนเป็นแขนเกลียวนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีลูกปืนมาให้ไหมนะครับ นะครับผม นี่ครับ ใน knob นะครับ ก็ให้ลูกปืนมา1ตลับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นบูทนะครับ เดี๋ยวผมวัดลูกปืนก่อนนะครับ วงในอยู่ที่4มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่7มิล ความหนาอยู่ที่2มิลนะครับนะครับ knob ก็จะเป็นโฟม EVA นะครับ แบบนี้นะครับ สีดำ ต่อไปก็มาดูในส่วนของ spool นะครับ ฝาปิดฝารอกนะครับ นี่ครับฝาเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาเบรก ฝาเบรกนะครับ มีซีลยางให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับซีลยางนะครับ นะครับ ก็นี่ก็จะเป็น spool นะครับ ผมก็ จะ ทำสีเป็นสีดำนะครับ ตัดขอบสีฟ้านะครับ เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสเปคสายต่างๆ บอกไว้ตรงนี้นะครับ ขอบ spool ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ก็ทำลายยิงลายสวยงามนะครับ ด้านในของ spool ก็จะมี ด้านในก็จะเป็นถ้วยคลิกเสียงนะครับร่องเสียงนะครับ เป็นแบบเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าสึกก็ไขน็อต2ตัวก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ ข้างในตรงกลางเนี่ยครับ ก็จะมีลูกปืนอยู่นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ตัวห้องเบรกกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ อันนี้คือชุดเบรกนะครับ ผมก็ ให้เป็นแผ่นเบรกคาร์บอนมาเลยนะครับ ให้เป็นแผ่นเบรกคาร์บอนมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปอัพเลยนะครับ ก็เบรกหนักเอาอยู่แน่นอนครับ โอ้ นี่โอเคเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้างในก็จะเห็น ลูกปืนนะครับ ลูกปืนอยู่กี่ตลับ โอ้ ลูกปืน2ตลับเลยนะข้างในนะครับ ข้างในให้ลูกปืนมา2ตลับนะครับ แจ๋วเลย นะครับ วัดก่อน ลูกปืน วงใน7มิลนะครับ วงนอก11มิล ความหนา 2.5 มิลนะครับ ความหนานะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปดู ในส่วนของโรเตอร์กันนะครับ แต่เดี๋ยวต้องถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าชุดนี้คลิกเสียงเนี่ยเป็น คลิกเสียงเป็นเขาควายนะครับ ชุดคลิกเสียงนะครับ ก็จะเป็นเขาควายนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะถอด ตรงนี้ก็ต้องดึงจิ้มสลักมันออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับสลักตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปถอดชุดโรเตอร์นะครับผม อันนี้เป็นแผ่นยึดน็อตนะครับ ล็อกน็อต โรเตอร์ไว้อยู่นะครับ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น น็อตโรเตอร์นะครับ แล้วก็นี่ตัวโรเตอร์เบามากเลย ในน็อตโรเตอร์เนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่นะครับผมนี่นะครับ ด้านในนะครับมีลูกปืนอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดน็อตยึดคอโรเตอร์นะครับ ก็จะมีลูกปืนอยู่1ตลับนะครับผม นะครับ นะครับ ก็ทีนี้ก็ ในลูกปืนเนี่ยมันจะมีแหวนตัวนี้ครับพลาสติกอยู่ด้วยนะครับ ก็ระวังดีๆอย่าให้หายนะครับ วงในของน็อต ในน็อตยึดคอโรเตอร์ลูกปืนนะครับ วงในอยู่ที่ 5 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 8 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ นะครับ ใน line roller นะครับผมก็ มีลูกปืนมาให้นะครับ ให้เลยนะครับ1ตลับนะครับ นะครับนี่นะครับ ลูกปืนใน line roller นะครับ มีลูกปืนมาให้แล้วนะครับ วงในจะอยู่ที่ 4 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ แล้วก็ตัวเปิดปิดหน้ารอกนะครับผม อ๋อนี่ครับ เปิดปิดหน้ารอกก็จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับผมสปริงโช้คนะครับ ก็แข็งแรงดีครับ นะครับ ก็สังเกตว่าโรเตอร์เนี่ยเขาก็พยายามลดน้ำหนักนะครับผมนี่ครับ เป็นการเจาะรูนะครับ เจาะรูแทบจะทุกด้านเลยนะครับ เนี่ยครับ เพื่อจะลดน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดของ ฝาปิด ชุด ลูกปืนกันตีกลับต่างๆนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับผมก็เดี๋ยวไปรื้อกันนะครับ ตอนใส่กลับเนี่ยเขาจะมีลูกศรตรงนี้ด้วยนะครับ คือใส่ให้ตรงกับร่องตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตอนถอดตอนใส่เขาทำ mark มาให้นะครับ โอเคเลยนะครับ นะครับ ก็จะมีน็อตอีกตัว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นปิดชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับเนี่ยนะครับ แผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับผมแต่เดี๋ยวผมไปถอด body ก่อนนะครับ ข้อดีของรอกรุ่นนี้ก็คือว่าเขาจะให้ น็อตนะครับ6แฉกมาเลยนะครับ แทบจะทุกตัวเลยนะครับ ภายนอกนะครับ แต่ก็มี4แฉกบ้างนะครับ ภายในแต่ว่าคือให้ภายนอกเนี่ยให้เป็น6แฉกมาเลยนะครับ ก็ทำให้ มันสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ นะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับ ผม ก็ body นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี ลูกปืนอยู่1ตลับนะครับ ครับ วงในก็จะอยู่ที่7มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่13มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 3 มิลนะครับผม ก็ body ฝั่งนี้นะครับก็จะ มีความหนาดีนะครับเนี่ยนะครับ ความหนาของ body นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดของระบบเฟืองด้านในนะครับ เฟืองนะครับผมก็ เฟืองขับเฟืองจานนะครับ ก็งานเรียบร้อยดีนะครับผมแกนก็จะซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ ชุดเฟือง pinion นะครับ ก่อนจะถอดนะครับ ก็ สังเกตดีๆครับสปริงตรงนี้นะครับ ก็ระวังนะครับ อย่าให้หายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเฟือง pinion นะครับผม ก็ มีลูกปืนนะครับ มีลูกปืน อยู่ตรงนี้นะครับ1ตลับนะครับ มีเบ้าอยู่แล้วก็อันนี้เป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวก แหวนนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีแหวนตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นลูกปืนมาให้นะครับ เป็นบุชทองเหลืองนะครับผม เดี๋ยวมาดูเฟือง pinion กันก่อนนะครับ นี่นะครับ เฟือง pinion นะครับ ก็งานก็เรียบร้อยดีนะครับผม งานเกินงานอะไรเนี่ยนะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion ตัวบนนะครับ วงในจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 13 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ ส่วนบุชนะครับ บุชประคองเฟือง pinion ตัวล่างนี่ วงในอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ความ วงนอกนะครับอยู่ที่ 11 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ เผื่อน้าๆจะไปอัพเป็นลูกปืนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแกนนะครับ แกนของรอกรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ ก็แกนก็เป็นสแตนเลสเลยนะครับผมแกนของรอกรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 3.7 มิลนะครับ เกือบ4 มิลนะครับ ก็ ไว้ใจได้ครับแกนสแตนเลสแข็งแรงแน่นอนนะครับ ใน body ฝั่งนี้นะครับผม ที่ตอนแรกที่ก็บอกว่าเป็นระบบตอนแรกผมเข้าใจว่ามันมีซีลกันน้ำนะครับเห็นไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับมันจะเป็นร่องเนี่ยนะครับเป็นร่องเพื่อดักน้ำหรือว่าอะไรต่างๆไว้ก่อนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไหลเข้าสู่ body ข้างในนะครับนี่ครับเป็นเขาแบบก็ทำเป็นร่องมานะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นร่องนะครับ อันนี้คือผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับก็ผิดถูกไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดู ตัวเฟืองเกี่ยสายกันก่อนนะครับว่ามีลูกปืนมาให้หรือเปล่านะครับ โอ้เฟืองเกี่ยสายนะครับนี่ครับให้ลูกปืนมาครับเม็ดเบ้อเริ่มเลยครับ นี่ครับลูกปืนในเฟืองเกี่ยสายนะครับให้มาเลยนะครับก็คือไม่ต้องไปอัพแล้วนะครับ ผมวัดให้นะครับ วงในจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับผมวงนอกจะอยู่ที่ 11 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ นี่ครับสำหรับลูกปืนฝั่งนี้นะครับก็ต้องถอดนะครับฝาครอบฝั่งนี้นะออกด้วยนะครับผมนะครับมันจะแข็งๆหน่อยนะครับผม นี่ครับลูกปืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ในนี้นะครับ ฝั่งฝารอก วงในจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับส่วนวงนอกจะอยู่ที่ 13 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ ครับก็สำหรับรอก G MAX rampage นะครับ RP 1000 ก็เอามาผ่านะครับลอกให้กับ นานะได้เป็นข้อมูลนะครับเพื่อการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อรอกรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ในราคาพันกลางๆเนี่ยสเปคมันคุ้มนะครับแล้วก็ มีจำหน่ายมีบริษัทจำหน่ายในบ้านเรานะครับ G MAX นะครับก็สามารถหาอะไรได้ไม่ยากนะครับหรือว่า ใครที่ใช้รอก kastking รอกสปิน kastking Sharky 3 นะครับที่ผมได้ผ่าไปนะครับก็สามารถใช้อะไหล่ร่วมด้วยกันได้นะครับใช้ได้หลายแทบจะทุกจุดเลยนะครับนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ